สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ ในการให้ความรู้ด้านสุขภาพค่ะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ผู้ที่ส่งต่อข้อมูลจะต้องมีความรู้ที่มากพอแล้วก็แม่นยำนะคะ แล้วก็ไปจัดการให้บริการกับประชาชนเนี่ยได้อย่างเหมาะสมด้วยนะคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส มีหลักสูตรในการพัฒนาบุคลากรในด้านสุขภาพเหล่านี้นะคะ เพื่อจะส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องอย่างที่บอกไปนะคะ ทางโครงการของ Thai Health Academy ค่ะ
นะจุดเด่นของ สถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนี่คือเรื่องการ Health Promotion นะครับการ สร้างก่อนซ่อมพูดง่ายๆเราจะสร้างสุขภาวะขึ้นมาก่อนไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนจะ
การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรต้องมีความรู้ในการดูแลตัวเองค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จับมือกับศูนย์การศึกษาทั่วไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือ MOU พัฒนาหลักสูตรและการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับประชาชน โดยผ่านในหลักสูตรต่างๆค่ะ
MOU เนี่ยเป็น MOU ภาพใหญ่คือว่า ทาง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับทางสสสเนี่ยจะร่วมมืออะไรกันบ้างในการ พัฒนาการเรียนรู้การศึกษาและการพัฒนาศักยภาพนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มต้นหลักสูตรเบื้องต้นบางหลักสูตรในเดือนใกล้ๆนี้ก่อนแต่ในภาพใหญ่เนี่ยก็จะมีการ ก็เรียกอะไร micro credit transfer หน่วยความรู้ หน่วยกิตอะไรกันอย่างนั้นได้ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตและเปิดกว้างให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงความรู้ได้ทุกเพศทุกวัย ในอนาคตจะขนาดนั้นเลยนะครับคือมาเรียนกับไทย Health Academy ก็สามารถไปนับเครดิตกับจุฬาได้นะครับหรือทางจุฬาเนี่ยบางหลักสูตรก็อาจจะให้ไทย Health Academy เนี่ย มาช่วยสอนในบางอันเพื่อจะตอบโจทย์ของวัตถุประสงค์การเรียนรู้ได้ในที่สุดเป็นการเรียนรู้แบบใหม่พูดง่ายๆนะครับจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เรียนที่ไหนก็ได้นะครับแต่ก็ยังมีมาตรฐานความเป็น สถาบันการเรียนรู้อยู่หลักสูตรอันแรกที่เราทำเนี่ยเป็นหลักสูตรของสำนัก 11 นะครับเรื่องการรู้เท่าทันสื่อแต่หลักสูตรของทางสสสเองเนี่ยจะเน้นหลักสูตรเรื่องการทำให้เกิดสังคมสุขภาวะเนี่ยมีอีกหลายหลักสูตร
ความร่วมมือกันในครั้งนี้เน้นการพัฒนาหลักสูตร e-learning หรือเรียกว่า lifelong learning ค่ะ และมีการจัดทำหลักสูตร CU Learning นำร่องจากกิจกรรมหลักสูตรเสริมการศึกษาทั่วไประยะสั้น CU VIP ใช้ชื่อว่า CU VIP Series เรื่องเท่าทันสื่อก้าวทันโลก
คือว่าเราอยากเห็นภาพของการพัฒนานิสิตนะคะ ในเรื่องของสุขภาวะนะคะแล้วก็ Health Literacy เนี่ยมากขึ้น เริ่มต้นของความร่วมมือเนี่ยกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างยังเป็นฟรี ผู้เรียนที่สนใจเนี่ยนะคะก็สามารถเข้าไปชมในข้อมูลนะคะศึกษาข้อมูลได้ในเว็บไซต์ของศูนย์การศึกษาทั่วไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นะคะแล้วก็ลงทะเบียนเรียนฟรีนะคะผู้เรียนก็จะเรียนสั้นๆประมาณ 2-3 ชั่วโมง ส่วนในระยะยาวเนี่ยเราตั้งใจจะให้เกิดหลักสูตรแล้วก็รายวิชาที่มันเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะที่ผู้เรียนเนี่ยจะสามารถเข้ามาเรียนรู้นะคะแล้วก็เก็บเป็นหน่วยกิตนะคะไว้ในคลังความรู้ดิจิตอลของจุฬาที่พัฒนาขึ้นนะคะเราเรียก ตัว learning platform ตัวนี้ว่า CU Neuron รวมไปถึงอาจจะมีแนวทางและวิธีการนะคะที่เขาสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะในการทำงานหรือการดำรงชีวิตได้ด้วย สามารถติดตามนะคะข้อมูลของรายวิชาแล้วก็กิจกรรมระยะสั้นนี้ได้นะคะทางเว็บไซต์นะคะของศูนย์การศึกษาทั่วไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
CU Neuron เป็นช่องทางการพัฒนาตัวเองผ่านคอร์สออนไลน์ที่เรียนรู้ได้จากทุกสถานที่ทุกเวลาในรูปแบบธนาคารเครดิต สะสมหน่วยกิจจากการเรียน เมื่อเรียนสำเร็จจะได้รับประกาศนียบัตร แล้วก็นำผลการเรียนที่ได้มาเทียบโอนหน่วยกิตในหลักสูตรวิชาศึกษาทั่วไป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ในอนาคตค่ะ หลักสูตรต่างๆ สสส โดยสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพ จะสนับสนุนความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพ ความรอบรู้ด้านสุขภาพในมิติต่างๆ เพื่อให้เกิดการขยายพื้นที่การเรียนรู้ และส่งเสริมให้เกิดโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ตัวสถาบันไอตัว Thai Health Academy เองเนี่ยก็มีแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร ที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นสุขภาพเป๊ะนะคะ แต่มันทำให้เป็นเครื่องมือได้ การที่เราตั้งสถาบันนี้ขึ้นมาก็ทำให้เรามีความชัดเจนว่าเราอยากให้คนไทยอะค่ะหรือให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้อาจจะออนไลน์ onsite ได้หมดเลยนะคะเขาจะทำให้ขีดมีขีดความสามารถ ตัวสสเองเนี่ยสนใจเรื่องความรอบรู้ทางสุขภาพหรือ health literacy ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นว่าเฮ้ยถ้าเราได้เรียนรู้ถ้าเราสามารถเข้ามีความเข้าใจจริงๆเนี่ยก็จะทำให้ มันมีวิธีคิดหรือการตัดสินใจที่ดีขึ้น การทำงานเรื่อง MIDL อะไรก็ตามเนี่ยสสทำงานเรื่องนี้มาค่อนหลายปีแล้ว จนสามารถเราได้จะทำหลักสูตรได้ เพื่อจะช่วยทำให้ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ ก็อันนี้ก็คงเป็นเป้าหมุดหมายใหม่อะค่ะที่เราจะได้มีความร่วมมือกับทางสถาบันการศึกษา ในการที่จะพัฒนาเรื่องขีดความสามารถ คนน่าจะเริ่มรู้จักสสในอีกมุมมองหนึ่ง สถาบันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าหนึ่งในความสำเร็จนะ
ผู้สนใจติดตามกิจกรรมการเรียนรู้ได้ทางเว็บไซต์ศูนย์การศึกษาทั่วไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเว็บไซต์สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ Thai Health Academy และศูนย์เรียนรู้สุขภาวะนะคะ สำหรับคนที่สนใจในการเข้าอบรมด้านสุขภาวะนะคะสามารถสอบถามไปได้ที่สถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพหรือ Thai Health Academy ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect วันนี้สวัสดีค่ะ